ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬในเดือนพฤศจิกายน 2566 บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจจังหวัดบึงกาฬโดยรวมหดตัวเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนจากเศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต จากภาคบริการและภาคเกษตรกรรมเป็นสำคัญ ในขณะที่เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ขยายตัวจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐและดัชนีการค้าชายแดนเป็นสำคัญ สำหรับด้านเสถียรภาพทางเศรษฐกิจอัตราเงินเฟ้อทั่วไปลดลงจากหมวดพลังงานและอาหารสด โดยหมวดพลังงานลดลงตามมาตรการลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินในประเทศของภาครัฐและราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับลดลง เศรษฐกิจด้านอุปทาน การผลิต ในเดือนพฤศจิกายน 2566 พบว่าหดตัวร้อยละ-19.97 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ-28.53 จากการจัดเก็บภาษีธุรกิจเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มโรงแรมและภัตตาคารและภาษีมูลค่าเพิ่มขายส่งขายปลีกลดลงร้อยละ-58.86 -26.25 และ-25.34 ตามลำดับ อย่างไรก็ดีการส่งเสริมและกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดบึงกาฬยังคงส่งผลให้จำนวนนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวจังหวัดบึงกาฬในอัตราที่เพิ่มขึ้น สะท้อนจากจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละ 23.78 ดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ-17.54 จากปริมาณผลผลิตยางพาราพืชเศรษฐกิจหลักที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬลดลงร้อยละ-92.80 และปริมาณผลผลิตข้าวนาปีนาปรังลดลงร้อยละ-14.98 เนื่องจากเกษตรกรลดปุ๋ยเคมีลงเพราะราคาแพง จึงส่งผลให้ผลผลิตลดลง อย่างไรก็ดีจำนวนอาชญาบัตรสุกรปริมาณผลผลิตปาล์มน้ำมันและจำนวนอาชญาบัตรโคเนื้อเพิ่มขึ้นร้อยละ 103.91 21.20 และ 4.80 ตามลำดับ สำหรับดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ-3.12 จากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมและจำนวนเงินทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรม ลดลงร้อยละ-13.06 -6.36 และ-2.76 ตามลำดับเมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน เศรษฐกิจด้านอุปสงค์ การใช้จ่าย ในเดือนพฤศจิกายน 2566 พบว่าขยายตัวร้อยละ 24.68 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากเครื่องชี้ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 45.68 จากรายจ่ายลงทุนส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 109.72 คิดเป็น 98.19 ล้านบาท และรายจ่ายประจำส่วนราชการเพิ่มขึ้นร้อยละ 38.65 คิดเป็น 357.69 ล้านบาท ดัชนีการค้าชายแดนขยายตัวร้อยละ 12.71 จากการนำเข้าสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 46.95 คิดเป็นมูลค่าการนำเข้าสินค้าเท่ากับ 143.65 ล้านบาท สินค้านำเข้าที่สำคัญได้แก่พลังงานไฟฟ้ามันสำปะหลังตากแห้งและเครนตีนตะขาบเป็นต้น สำหรับการส่งออกสินค้าชายแดนเพิ่มขึ้นร้อยละ 2.55 คิดเป็นมูลค่าการส่งออกสินค้าเท่ากับ 17.91 ล้านบาท สินค้าส่งออกที่สำคัญได้แก่น้ำมันปิโตรเลียมโครงรถเกษตรเล็กรุ่น 4 เกียร์และ 8 เกียร์พร้อมอุปกรณ์ครบชุด และน้ำมันผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ได้จากการกลั่นทาชนิดที่กลั่นจากถ่านหินที่อุณหภูมิสูงเป็นต้น ดัชนีการบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 10.41 จากจำนวนการจัดเก็บภาษีมูลค่าเพิ่ม เพิ่มขึ้นร้อยละ 29.63 ในขณะที่จำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ จำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ และปริมาณจำหน่ายน้ำประปาลดลงร้อยละ-28.00 -2.94 และ-2.68 ตามลำดับ สำหรับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนหดตัวร้อยละ-2.46 จากจำนวนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์และจำนวนเงินฝากรวมลดลงร้อยละ-97.56 -5.39 ตามลำดับ ในขณะที่จำนวนสินเชื่อรวมเพิ่มขึ้นร้อยละ 1.55 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดบึงกาฬพบว่ารายได้เกษตรกรในเดือนพฤศจิกายน 2566 หดตัวร้อยละ-14.17 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน สะท้อนได้จากดัชนีผลผลิตภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ-17.54 จากปริมาณที่ลดลงของผลผลิตยางพาราเป็นสำคัญ อย่างไรก็ดีด้านราคาสินค้าเกษตรยังขยายตัวจากราคาข้าวเปลือกเนื่องจากการระงับการส่งออกข้าวของอินเดียและอุปทานข้าวโลกที่ตึงตัวจากผลกระทบของภัยแล้ง ด้านการเงินพบว่าปริมาณสินเชื่อรวมขยายตัวร้อยละ 1.55 เท่ากับ 32,685.68 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากสินเชื่อที่ให้แก่ภาคครัวเรือนและภาคธุรกิจ โดยสินเชื่อภาคครัวเรือนเพิ่มขึ้นจากสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่ได้ระบุวัตถุประสงค์ ในขณะที่ปริมาณเงินฝากรวมหดตัวร้อยละ-5.39 เท่ากับ 22,255.21 ล้านบาท สำหรับด้านอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเฉลี่ยในเดือนพฤศจิกายน 2566 แข็งค่าขึ้นจากเดือนก่อน เนื่องจากตลาดปรับลดการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดอย่างต่อเนื่องของธนาคารกลางสหรัฐหลังตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐออกมาต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์เสถียรภาพเศรษฐกิจพบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดบึงกาฬในเดือนพฤศจิกายน 2566 อยู่ที่ร้อยละ 2.62 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน และปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า จากดัชนีราคาผู้บริโภคจังหวัดบึงกาฬในหมวดพลังงานและอาหารสด โดยหมวดพลังงานลดลงตามมาตรการลดราคาน้ำมันกลุ่มเบนซินในประเทศของภาครัฐ และราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกที่ปรับลดลงสำหรับการจ้างงานในเดือนพฤศจิกายน 2566 อยู่ที่ร้อยละ-9.10 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านการคลังในเดือนพฤศจิกายน 2566 พบว่าผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมมีจำนวน 481.32 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 33.62 เมื่อเทียบกับช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน โดยเป็นผลการเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุนจำนวน 98.19 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 109.72 และรายจ่ายประจำจำนวน 357.69 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.65 สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนพฤศจิกายน 2566 มีจำนวนทั้งสิ้น 38.35 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 5.58 จากการจัดเก็บรายได้ของด่านศุลกากรบึงกาฬ สำนักงานสรรพากรพื้นที่บึงกาฬและหน่วยงานราชการอื่นๆ เพิ่มขึ้นร้อยละ 697.48 9.08 และ 8.87 ตามลำดับ ในขณะที่การจัดเก็บรายได้ของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่บึงกาฬและสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่บึงกาฬลดลงร้อยละ-91.97 -27.99 ตามลำดับ สำหรับดุลเงินงบประมาณในเดือนพฤศจิกายน 2566 พบว่าขาดดุล 477.75 ล้านบาท สะท้อนบทบาทการคลังในการสนับสนุนเศรษฐกิจในประเทศ สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬและสามารถดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดบึงกาฬได้ที่เว็บไซต์สำนักงานคลังจังหวัดบึงกาฬหัวข้อผลการปฏิบัติงานและหัวข้อศูนย์ข้อมูลเศรษฐกิจ ขอบคุณค่ะ